ใส่ไว้ด้านบน
โอ้ยืนแกะแปะตรงนี้
ใส่ไว้ด้านบนแบบนี้เลย
ของกสิกรเฉพาะของกสิกรใช่ไหม
กสิกร ครับ อันนี้มันก็ทำมาสำหรับกสิกรบัตรตู้อื่นก็ทำได้
เหรอ
ทำได้ทำ
ตู้อื่นก็ก๊อปได้เนี่ยเนียนมาก
เหรอ โอ้
ไม่รู้ฝีมือใคร น่าจะเป็น
ต้อง
โอ้แต่
พวกมิจฉาชีพนี่นะ
มันต้องสังเกตจริงๆอ่ะผมว่า
เออ
ไม่งั้น
ถ้าไม่ถ้าไม่ดึงออกไม่รู้เลยเนี่ยถ้าไม่ดึงนึกว่ามันเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวไปเลยนะเนี่ย
อ่าถ้าไม่ดึงออกก็ไม่รู้
แสดงว่ามันยังไม่รู้ตัวว่าผมเจอแล้วไม่งั้นมันมาดึงกลับไปแล้ว
อ๋อแสดงว่าตัวนี้เราเราดึงออกก่อนแล้วใช่ไหม
ดึงออกก่อนหน้านั้น
โอ้ thank you ขอบคุณมากเลยนะเนี่ย แสดงว่าคนที่กดก่อนหน้านี้สองคนก็ไม่ไม่โดนอะไร
ไม่
ใช่
อ่าไม่โดนอะไร
มันอยู่ที่ว่าตัวนี้ใช่ไหม อยู่ที่หมายเลขใช่ไหม
มันต้องมันเอาไว้ดูหมายเลขด้วยคือมันไปสร้างบัตรขึ้นมา
หมายเลขคือตัวนี้
ใช่ใช่
สร้างบัตรปลอมแล้วก็
ตัวนี้ดูใช่ไหม
เอาไว้ดูหมายเลขคือเวลาเรากดเงินเราต้องปิดปิดให้
เอานี่
เออใช่
ดี
เออ
เออ
ๆปิดให้ดีๆ
นี่น่าจะเป็นกล้อง
กล้อง